ฎีกาที่ 2252/2522 เลขสวยมากในชีตหน้า 19 ในชีตหน้า 19 225 ไม่ใช่สิพูดเลขผิด 2255/2522 ในชีตหน้า 19 ฎีกานี้ก็เหมือนกันครับนอกจากท่านจะไฮไลท์ไว้แล้วให้ท่านทำดอกจันไว้ด้วย และดอกจันไปสัก500ดอกครับฎีกานี้เน้นนะครับฎีกานี้ อ่ะลองดู จำเลยขับรถบรรทุก10ล้อปิดทางเอาอย่างนี้ข้อเท็จจริงง่ายๆไอ้คนขับรถบรรทุกอะฮะมันขับรถบรรทุก10ล้อ ท่านลองนึกภาพตามถนน2เลนสวนเคยไปต่างจังหวัดไหมมันจะมีถนน2เลนสวน ถนน2เลนสวนนะฮะ จำเลยขับรถ10ล้อ เห็นรถของผู้เสียหายขับมาทางด้านหลัง ไอ้จำเลยเนี่ย มันเบรก พอเบรกปุ๊บ จำเลยตบซ้าย เพื่อให้ผู้เสียหายพุ่งแซงขึ้นไปข้างหน้า พอผู้เสียหายพุ่งแซงขึ้นไปข้างหน้ามันก็ไปประสานงากับรถที่สวนมาเนื่องไหมไปประสานงากับรถที่สวนมาครับผู้เสียหายถึงแก่ความตาย ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล แบบนี้เป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลนะครับลองดูฎีกาจำเลยขับรถบรรทุก10ล้อปิดทางไม่ให้รถที่ตามมาด้านหลังแซง เมื่อเห็นรถโดยสารสวนมาใกล้จำเลยเห็นแล้ว ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลนที่สวนมาเนี่ยมีรถโดยสารสวนมาอยู่พอจำเลยเห็นปุ๊บจำเลยรีบเบรกกระทันหันแล้วก็ตบซ้ายพอจำเลยตบซ้ายปุ๊บรถของผู้เสียหายที่เขามาด้านหลังเขาก็ต้องตบแซงขึ้นไปด้านขวาเพื่อไม่ให้ชนกับจำเลยจริงไหม เพื่อไม่ให้อัดก๊อปปี้ไป เขาก็ต้องตบขึ้นขวาพอเขาตบขึ้นขวาปุ๊บก็เลยไปสวนประสานงากับรถโดยสารที่พุ่งมาจากฝั่งตรงข้ามมาครับตาย นะครับ คำถามคือจำเลยผิดไหมผิด288ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเล็งเห็นผลนะครับเป็นเจตนาเล็งเห็นผลทันนะฎีกานี้น่าสนใจมากสำหรับเทอมนี้ ทีนี้เรื่องการกระทำโดยพลาดนะครับให้ท่านดูตัวอย่างต่อไปนี้ ท่านดูนะฮะ การกระทำโดยพลาดอยู่ในมาตรา60ผมคงไม่ต้องอ่านตัวบทให้ท่านฟังแล้วนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าถ้าดำ เจตนากระทำต่อฟ้าไม่ว่าจะเป็นเจตนาฆ่าหรือเป็นเจตนาทำร้ายสมมตินะฮะว่าเป็นเจตนาฆ่าดำเจตนาฆ่าฟ้าแต่ผลไปเกิดกับเหลืองแบบนี้ไอเจตนาฆ่าที่ดำมีต่อฟ้ามันก็จะโอนมาต่อเหลืองด้วยเพราะฉะนั้นเหลืองเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บ เล็กน้อย แบบนี้มันก็จะเป็น288 80ต่อเหลืองด้วยหรืออาจจะเป็น289แล้วแต่กรณีนะครับทีนี้ ไปดูหลักการประการต่อมานะฮะ ในชีตหน้า 35ในชีตหน้า 35อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากดอกจันให้ผมนิดนึงนะครับ จะเป็นพลาดต่อบุคคลใดต้องไม่ประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลต่อบุคคลนั้น ยกตัวอย่าง ดำ ต้องการที่จะฆ่าฟ้าดำก็เลยยกปืนขึ้นมาแล้วยิงไปที่ฟ้าแต่กระสุนไปเกิดกับเหลืองโดยพลาด แบบนี้ถือว่าดำมีเจตนาฆ่าเหลืองโดยพลาดด้วยตามมาตรา60จริงไหม เอาใหม่ ดำ เจตนายิงฟ้าดำเจตนาฆ่าฟ้าครับก็เลยใช้ปืนยิงไปที่ฟ้าแต่ปรากฏว่าฟ้ากับเหลืองยืนอยู่ติดกัน ฟ้ากับเหลืองยืนอยู่ติดกันผลไปเกิดกับเหลืองกระสุนมันทะลุผ่านฟ้าไปแล้วไปโดนเหลืองด้วย ท่านต้องตอบว่าแบบนี้ไม่ใช่พลาดเพราะอะไรฮะมันจะเป็นพลาดต่อเหลือง ดำจะต้องไม่เล็งเห็นผล ในที่นี้ฟ้ากับเหลืองยืนอยู่ติดกันแล้วดำยิงไปที่ฟ้าดำย่อมเล็งเห็นได้ว่ากระสุนมันจะต้องไปถูกเหลืองด้วยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถือว่าดำมีเจตนาฆ่าฟ้าโดยประสงค์ต่อผลและดำมีเจตนาฆ่าเหลืองโดยเล็งเห็นผลไม่ใช่เรื่องพลาด เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอข้อเท็จจริงว่าฟ้ากับเหลืองยืนอยู่ติดกันคนสองคนยืนอยู่ติดกัน แล้วนายดำยิงเข้าไป แบบนี้นายดำอาจจะมีเจตนาประสงค์ต่อผลต่อฟ้าส่วนเหลืองถือว่าดำมีเจตนาเล็งเห็นผลเป็นเจตนาฆ่า เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นท่านระวังนะครับแบบนี้ไม่ใช่เรื่องพลาดแต่ถ้าบอกว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้ยืนติดกันนะไม่ได้ยืนติดกันนะอยู่ใกล้กันอันนี้เป็นพลาดได้ นึกออกไหม ท่านระวังดีๆข้อสอบเขาออกมามันจะมีจุดตัดครับถ้าท่านเจอคำในข้อสอบว่าฟ้ากับเหลืองอยู่ใกล้กันแบบนี้เป็นพลาดได้ เพราะมันไม่ได้เล็งเห็นผลต่อเหลืองจริงไหมแต่ถ้าข้อสอบบอกว่าฟ้ากับเหลืองยืนอยู่ติดกันท่านต้องตอบว่าดำประสงค์ต่อผลต่อชีวิตฟ้าดำเล็งเห็นผลต่อชีวิตเหลืองดำผิดต่อฟ้าก็คือ288 59ประสงค์ต่อผลดำผิดต่อเหลืองก็คือ288 59เล็งเห็นผล เห็นไหมฮะ ทันนะครับไม่ยากไม่ยาก